ปราบโจรมาลายูตอนที่1พฤติการห้าวหาญของกองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของเสือใบที่ทำลายล้างสมาคมเลือดกับเหล็กราบไปนั้นทำให้ประชาชนชาวยะลาตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าว ในตอนดึกสงัดคืนวันนั้นเสียงปืนยิงเร็วเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างกึกก้องสนั่นหวั่นไหวแสงเพลิงแดงฉานจับท้องฟ้าชาวบ้านร้านตลาดอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันต่างเข้าใจว่าเกิดการจลาจลและผู้คนร้ายได้ก่อวินาศกรรมขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังยกไปยังสำนักเลือดกับเหล็กพร้อมด้วยอาวุธครบมือแต่เมื่อไปถึงกองโจรเชิ้ตดำได้ล่าถอยกลับเบตงแล้วคงทิ้งศพสมาชิกเชิ้ตดำไว้3คนนอนตายอยู่ในเขตสมาคมลับหน่วยดับเพลิงของเทศบาลรีบรุดมาทำการดับไฟแต่ก็ช้าเกินไปบ้านของหัวหน้าเลือดกับเหล็กเป็นเหยื่อพระเพลิงไปหมดสิ้น วันรุ่งขึ้นตอนเย็นคำแถลงการเชิ้ตดำถูกแจกจ่ายไปทั่วนิบงคราวนี้ประชาชนพลเมืองทั้งหลายจึงได้ทราบความจริงว่ากองโจรเชิ้ตดำได้ทำลายล้างสมาคมลับอันเป็นภัยต่อประเทศชาติอย่างร้ายแรง เชิ้ตดำของเสือใบยังไม่สูญสิ้นเชิ้ตดำอุบัติขึ้นแล้วทั่วทั้งยะลาโจทย์ขานถึงเรื่องเชิ้ตดำกองโจรที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งและเป็นมิตรที่ดีของบุคคลทุกคนที่ตั้งมั่นในสุจริตธรรม อย่างไรก็ตามประชาชนมั่นใจว่าเสือใบนั้นได้สิ้นสุดชีวิตไปนานแล้วกองโจรเชิ้ตดำที่ตั้งขึ้นใหม่คงมีนายโจรคนใดคนหนึ่งควบคุมบังคับบัญชาแทนเสือใบและเจริญรอยตามเสือใบผู้ให้กำเนิดเชิ้ตดำ การที่กองโจรเชิ้ตดำทลายรังสมาคมลับได้แล้วนั้นทำให้ประชาชนพลเมืองต่างล้วนชื่นชมยินดีไปตามๆกันชาวยะลารู้ระแคะระคายในเรื่องเลือดกับเหล็กมานานแล้วตำรวจก็ทราบดีกำลังหาหลักฐานและเตรียมจับกลุ่มแต่เผอิญเชิ้ตดำบุกเข้าเสียก่อนสมาชิกเลือดกับเหล็กนับแต่สนิทผู้เป็นหัวหน้าถูกพวกเชิ้ตดำยิงตายหรือมิฉะนั้นก็ถูกไฟคลอกตายหมดสิ้นหากจะมีใครคนใดคนหนึ่งรอดตายได้ก็เห็นจะเป็นบุหลงธิดาสุดสวาทของสนิทเพียงคนเดียวเท่านั้น บรรดาพ่อค้าข้าบดีที่ขูดเลือดขูดเนื้อคนจนสร้างความมั่งมีจากเลือดเนื้อคนจนต่างหนาวหนาวร้อนร้อนไปตามๆกันเพราะเกรงว่าตนต้องตกเป็นเหยื่อเชิ้ตดำในวันใดวันหนึ่งแต่ธนบดีหรือพ่อค้าที่มีสัมมาอาชีพนอนตาหลับเพราะทราบดีว่าเชิ้ตดำจะไม่ก่อความเดือดร้อนให้เขาเป็นอันขาดกองโจรเชิ้ตดำเป็นโจรที่ประชาชนรักใคร่มากโดยเฉพาะนามเสือใบยังมีผู้กล่าวขวัญสดุดดีเขาอยู่เสมอแต่อย่างไรก็ดีเชิ้ตดำได้ประพฤติผิดกฎหมายถึงแม้เชิ้ตดำได้ทำลายล้างศัตรูสำคัญของประเทศแต่เชิ้ตดำยังคงอยู่ในฐานะโจรอยู่นั่นเองดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยะลาจึงรีบรายงานด่วนมาทางกรมตำรวจแล้วเร่งทำการสืบสวนค้นคว้าหารังเชิ้ตดำในป่าเบตงโดยด่วน วันคืนผ่านพ้นไปตามลำดับ บุหลงแม่สาวงามธิดาของหัวหน้าสมาคมลับได้ตกเป็นเชลยเชิ้ตดำได้7 วันแล้วหล่อนอยู่ร่วมบ้านเดียวกับขุนโจรได้รับความสุขสะดวกสบายทุกประการในตอนแรกบุหลงเกลียดชังเสือใบอย่างยิ่งเหตุผลที่เกลียดเพราะเขานำกองโจรเชิ้ตดำไปปะทะกับพรรคพวกบิดาของหล่อนแล้วจับหล่อนมาขังไว้ แต่แล้วต่อมาการได้อยู่ใกล้ชิดกันทำให้บุหลงแลเห็นอัธยาศัยใจคออันดีงามของขุนโจรผู้นี้เขามีบุคลิกลักษณะน่าเคารพนับถือมากเพียบพร้อมไปด้วยความเมตตากรุณาเสือใบให้ความรักเอ็นดูหล่อนเหมือนน้องสาวเขาปล่อยให้หล่อนมีอิสระท่องเที่ยวไปทั่วค่ายเชิ้ตดำสมุนโจรและนายโจรทุกคนสุภาพต่อหล่อนและให้เกียรติหล่อนบุหลงแปลกใจอย่างที่สุดกองโจรเสือใบเป็นกองโจรที่มีระเบียบแบบแผนมีวินัยอันดีงามเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาของตนกิริยามารยาทเรียบร้อยไม่หยาบคายเหมือนพวกโจรทั้งหลาย ความพอใจในตัวเสือใบได้บังเกิดขึ้นแก่บุหลงทีละน้อยในที่สุดหล่อนก็หายเกลียดเขาให้ความเคารพนับถือเขาให้ความสนิทสนมกับเขาอย่างรวดเร็ว เชิ้ตดำที่ถูกส่งไปนิบงเพื่อสำรวจความเสียหายของฝ่ายสมาคมลับได้กลับมาเบตงแล้วบอกกับบุหลงว่าบิดาของหล่อนถูกไฟคอกตายแล้วบุหลงร้องไห้สะอึกสะอื้นคร่ำครวญถึงพ่อของหล่อนเสือใบได้ปลอบโยนบุหลงชี้แจงให้หล่อนฟังว่าเขาจำต้องสังหารชาวคณะเลือดกับเหล็กทุกคนเพราะสมาคมนี้เป็นสมาคมที่คิดทำลายประเทศไทยในทางตรงและทางอ้อม บัดนี้บุหลงแม่สาวงามได้คลายความเศร้าโศกลงบ้างแล้วเสือใบขอร้องให้หล่อนพักอยู่กับเขาต่อไปซึ่งเขากำลังติดต่อกับญาติของหล่อนที่ปัตตานีเมื่อการติดต่อเรียบร้อยเขาจะส่งตัวบุหลงให้ไปอยู่กับญาติตามความประสงค์ แม่สาวตาคมผู้นี้เริ่มมีความสุขแล้วสดชื่นรื่นเริงเหมือนนกน้อยหล่อนเป็นหญิงสาวคงแก่เรียนคนหนึ่งสำเร็จการศึกษามาจากปีนังมีนิสัยรักสนุกช่างพูดหัวเราะบ่อยบุหลงยอมรับสารภาพกับตัวเองว่าเดี๋ยวนี้หล่อนไม่เกลียดขุนโจรเลยเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของหล่อนแต่เขาแก่กว่าบุหลงถึง14 ปีแต่ก็ยังหนุ่มและเก๋ท่าทางภาคภูมิสมกับที่เขาเป็นนายโจรบางขณะเขาสนุกสนานกับบริวารของเขาเหมือนกับเพื่อนแต่บางขณะเขาก็เด็ดขาดเหมือนจอมบงการสมาชิกเชิ้ตดำทั้งรักทั้งเกรงกลัวเขาบุหลงรู้สึกว่าค่ายเชิ้ตดำท่ามกลางป่าดงพงไพรเป็นสถานที่มีความสุขอย่างยิ่งพวกโจรทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกันมันไม่ผิดอะไรกับนิคมแห่งหนึ่งบุหลงฝึกหัดขี่ม้าฝึกหัดยิงปืนนายโจรหลายคนช่วยฝึกหัดให้หล่อนทุกคนไม่เคยแสดงกิริยาท่าทางติดเนื้อต้องใจหล่อนเลยแม้กระทั่งเสือใบเองก็ไม่เคยพูดล่วงเกินหล่อนแม้แต่น้อยหล่อนมีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายที่สุดเป็นคนพิเศษของค่ายเชิ้ตดำนี้ สายวันหนึ่งประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำกำลังตรวจนับกระสุนปืนรุ่นใหม่ที่คนของเขาไปหาซื้อมาด้วยราคาแพงเสือใบเสือนิวัฒน์และนายโจรหลายคนยืนอยู่หน้ากระท่อมหลังหนึ่งอันเป็นคลังแสงของเชิ้ตดำสมุนโจร 3-4 คนช่วยกันนำกระสุนปืนลงจากรถจี๊ปการตรวจนับกระทำอย่างถี่ถ้วนมีบัญชีเป็นหลักฐานการเก็บรักษาก็เป็นไปอย่างดีที่สุด เสือใบได้กล่าวขึ้นกับผู้ช่วยของเขาว่า ความจำเป็นเรามีอยู่2ประการเท่านั้นคือเสบียงอาหารและอาวุธลูกระเบิดมือปืน M3 ลายที่พ่อค้ายะลาเขาเสนอขายกับคุณถึงแม้มันแพงไปหน่อยแต่ผมก็เห็นว่าควรรับซื้อไว้หรือว่าไงนิวัฒน์ เสือนิวัฒน์นิ่งอึ้งไปครู่ อย่าเพิ่งเลยครับพี่ใบผมจะแกล้งประวิงเวลาไว้ก่อนผมรู้ดีว่าเขาร้อนเงินอย่างไรก็ต้องขายให้เราในราคาที่เราต่อรองกับเขา คุณโจรพยักหน้าอย่างนั้นก็ตามใจกระสุนที่ได้มาใหม่รุ่นนี้จะทำให้เรามีเขี้ยวเล็บแข็งแกร่งขึ้นอีกมากเชียวนะ ก่อนที่นิวัฒน์จะพูดว่าอะไรเสียงปืนยิงเร็วกระบอกหนึ่งดังกังวานขึ้นทางบ้านพักขุนโจรนั่นเองบรรดาสมุนโจรต่างคว้าอาวุธปืนคู่มือวิ่งออกจากที่พักของตนเตรียมพร้อมต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพวกโจรคณะหนึ่งคณะใดแต่เสือใบรู้ดีว่าเสียงปืนที่เกิดขึ้นนี้มาจากการกระทำของพวกเชิ้ตดำคนใดคนหนึ่งเพราะถ้าเจ้าหน้าที่บุกรุกเข้ามาหน่วยระวังเหตุของเขาต้องแจ้งข่าวมาให้ทราบล่วงหน้า เขาพานิวัฒน์วิ่งเหยาะๆผ่านบริเวณลานกว้างตรงไปยังบ้านพักของเขาเมื่อมาถึงตัวเรือนเขาแลเห็นแม่สาวน้อยในตาคมกำลังยืนอยู่ในหมู่บริวารเขาหลายคนในมือบุหลงมีสเตนกระบอกหนึ่งเสือใบปราดเข้าหาใบหน้าขุนโจรเคร่งขรึม ใครเป็นคนยิงปืน จากน้ำเสียงดุดันเช่นนี้ทำให้บริวารเชิ้ตดำหนาวๆร้อนๆไปตามๆกันแม้กระทั่งบุหลงเองก็รู้สึกประหวั่นพลั่นใจเกรงกลัวเขาคุณบุหลงขอรับ บริวารคนหนึ่งตอบอย่างนอบน้อมเขาหันควับมาทางหล่อนบุหลงฝืนยิ้มให้เขาแต่แล้วก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เมื่อเสือใบไม่ยอมยิ้มตอบแม่สาวตาคมส่งสเตนให้เขาแต่โดยดีแล้วพูดเสียงอ่อยน่าสงสาร ยกโทษให้บุหลงเถอะนะครับพี่ใบ บุหลงร้องเหนี่ยวไกเล่นมันก็ลั่นออกไปเองทีหลังบุหลงไม่เล่นปืนแล้วค่ะ แล้วหล่อนก็เอื้อมมือดึงเข็มขัดกระสุนปืนพกของเขาแก้เกอขุนโจรกั้นหัวเราะแทบแย่ ทำไมถึงซนอย่างนี้ฮะถ้าเผื่อไปโดนใครเข้าจะว่ายังไงใครบอกให้เอากระบอกนี้มาเล่น หล่อนทำเสียงคลางเหมือนร้องไห้ขมวดนิ้วนิ้วหน้าอย่าดูบุหลงอย่างนี้สิคะมาทำตาโตเป็นไข่ห่านน่ากลัวจะตาย <laughs> เสือใบหัวเราะออกมาดังๆบริวารเขาและเสือนิวัฒน์เพียงแต่อมยิ้มแล้วแยกย้ายกันกลับไปปล่อยให้ขุนโจรยืนอยู่กับบุหลง2 ต่อ 2ถ้าบุหลงไม่เล่นซนอย่างนี้คงน่ารักขึ้นอีกมากเขาพูดยิ้มยิ้มซนไม่เข้าเรื่องนี่นะ แล้วหล่อนก็ยิ้มให้เขาอย่างประจบหายโกรธแล้วเหรอคะยังเขาแกล้งตวาดสวนบุหลงทำปากห่อในตากลมโตน่ารักแล้วหล่อนก็หัวเราะเล็กๆก้มศีรษะชนหน้าอกเขามันเป็นกิริยาที่น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเสือใบยกมือตบศีรษะหล่อนเบาๆยายคนนี้มันช่างประจบนักวันก่อนก็ทีหนึ่งแล้วเผลอหน่อยเดียวเข้าไปในคลังแสงเอาเครื่องพ่นไฟออกมาเล่นดีแต่เด็กๆมันช่วยห้ามไว้นะไม่งั้นน่ะบุหลงเผาค่ายพี่ไปแล้วไปเลยขึ้นเรือนแล้วทีหลังถ้าเอาปืนออกมาเล่นอีกจะถูกลงโทษ <laughs> ลงโทษยังไงครับพี่ใบ หล่อนหัวเราะเสียงใสเขามองไปทางชายป่า จับมัดไว้โน่นให้เสือกินมัดพี่ใบใกล้ๆบุหลงด้วยนะคะเสือมันเห็นเข้ามันได้กินพี่ก่อนเพราะพี่ใบตัวโตกว่าบุหลงแล้วหล่อนก็คว้ามือเขาพาวิ่งเหยาะๆขึ้นไปบนเรือน เหล่าสมุนโจรมองดูภาพนั้นอย่างชื่นชมนิสัยที่ร่าเริงสดชื่นของบุหลงทำให้หล่อนเป็นที่รักของทุกๆคนในค่ายเชิ้ตดำนี้หล่อนชอบช่วยเขาทำงานใครซักเสื้อผ้าบุหลงเห็นเข้าก็เข้าไปช่วยใครป่วยไข้ไม่สบายบุหลงก็ช่วยพยาบาลไม่มีใครอยากให้บุหลงไปจากค่ายนี้เลย ขุนโจรกับบุหลงนั่งพักผ่อนอยู่ที่เก้าอี้ริมระเบียงเรือนคนรับใช้นำกาแฟและผลไม้มาให้สำหรับเขากับหล่อนขณะนั้นขุนโจรแลเห็นบริวารเขาคนหนึ่งควบขับม้าเข้ามาในค่ายแต่ไม่สู้รีบร้อนอะไรนักเขาคือหน่วยลาดตระเวนของเสือใบที่ถูกส่งออกไปรักษาการนอกค่าย ชายร่างเล็กในเครื่องแบบโจรเชิ้ตดำควบม้ามุ่งตรงมาที่บ้านพักของเขาเสือใบผุดลุกขึ้นยืนพอเข้ามาใกล้เขาก็ร้องตะโกน มีข่าวอะไรน้องชาย สมุนโจรเพ่นแผวลงจากหลังม้ารีบพาตัวขึ้นเรือนแล้วถอดหมวกปีกใหญ่ออกไหนครับหน่วยลาดตระเวนเราพบกองโจรมลายัน5 คนแนวพรมแดนไทยมลายูครับ โจรมลายัน ขุนโจรทวนคำช้าๆแล้วยังไงน้องชายเขาทักทายพวกเราเป็นอย่างดีเชียวครับเขาแสดงตัวว่าเขาคือพวกมลายันที่เป็นโจรที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งที่สุดในมลายูนายเขาใช้พวกเขานำจดหมายมาให้นายเพื่อขอเป็นไมตรีกันแต่ผู้บังคับหมวดรักษาการเราตอบขัดข้องไม่ยอมให้เข้ามาเพราะต้องรอคำสั่งนายก่อนเขาเลยมอบจดหมายไว้ให้แล้วรอคำตอบที่หน่วยรักษาการของเราผู้หมวดเลยใช้ให้ผมรีบนำจดหมายนายโจรมลายันมาให้นายขอรับ พูดจบเขาก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองจดหมายสีขาวฉบับหนึ่งส่งให้ขุนโจรอย่างนอบน้อมเสือใบมองดูตัวอักษรพิมพ์ดีดภาษาไทยที่ปรากฏว่าเรียนนายโจรเชิ้ตดำ เขาฉีกริมซองออกหันมาถามบุหลงแม่สาวงามในตาคมซึ่งกำลังปอกผลไม้เตรียมไว้ให้เขา บุหลงเสือใบร้องเรียกหล่อนเสียงหนัก บุหลงรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโจรมลายันบ้างหรือเปล่าน้องสาว แม่สาวงามนิ่งอึ้งไปสักครู่ก่อนพูดกับเขาอย่างเป็นงานเป็นการ ก็พอทราบบ้างครับพี่ใบโจรมลายันเป็นกองโจรที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งที่สุดมีไพร่พลนับพันอาวุธศาสตรามากมายโดยเฉพาะอาวุธของญี่ปุ่นที่ตั้งโจรพวกนี้อยู่นอกป่าเบตงออกไป ขุนโจรพยักหน้าช้าๆหัวหน้าเขาคือใครทราบไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ทราบหรอกครับพี่ใบหล่อนหัวเราะเบาๆก็ทราบเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนมาลายูโจรพวกนี้ทำการปล้นสะดมในเขตของเขาแต่บางครั้งเคยส่งคนเข้ามาเบตงจับพ่อค้าสำคัญบางคนไปเรียกค่าไถ่ก็มี เสือใบไม่พูดอะไรทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตามเดิมคลี่กระดาษจดหมายออกอ่านข้อความในนั้น ค่ายเบตงมาลายัน 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 เรียนนายโจรเชิ้ตดำที่รักและนับถือยิ่งการกระทำของพวกโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของท่านซึ่งได้ทำลายล้างสมาคมเลือดกับเหล็กพินาศย่อยยับไปนั้นทำให้ข้าพเจ้าเริ่มสนใจกับพวกท่านทันทีเพราะรู้สึกว่ากองโจรเชิ้ตดำเป็นกองโจรที่มีกำลังพลกำลังอาวุธเข้มแข็งสมควรที่ข้าพเจ้าจะเสนอตัวเป็นมิตรไมตรีกับท่านเพื่อความสามัคคีกันสืบไป โจรมาลายันในบังคับบัญชาของข้าพเจ้าจึงมีความปรารถนาดีต่อท่านและหวังอย่างยิ่งว่าท่านคงไม่รังเกียจที่จะต้อนรับไมตรีอันสุจริตใจจากพวกเราและหากว่าท่านไม่รังเกียจแล้วในวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาตรงข้าพเจ้าจะมาเยี่ยมท่านในฐานมิตรที่ค่ายของท่านและจะมากับนายโจรคนสนิทของข้าพเจ้าเพียง2คนเท่านั้นขอท่านได้โปรดตอบให้ข้าพเจ้าทราบด้วยด้วยความนับถืออย่างสูงอับดุลกาเซมปูเหล่า เสือใบหันหน้ามาทางบุหลงซึ่งกำลังจ้องตาเขม็งมองดูเขาอยู่แล้วนั่นเอง บุหลงอับดุลกาเซมหัวหน้าโจรมาลายันมีจดหมายถึงพี่ขอเป็นไมตรีกับเราจะมาเยี่ยมพี่ในวันพรุ่งนี้ลองอ่านดูสิเขาส่งจดหมายให้หล่อนแล้วหันมาทางบริวารของเขา แกไปเชิญนิวัฒน์มาพบฉันหน่อยบอกให้รีบมาเดี๋ยวนี้เลย สมุนโจรรับคำสั่งจากเขาแล้วรีบลงบันไดไปจากบ้านพักเสือใบทันทีบุหลงอ่านจดหมายนายโจรมาลายันด้วยความสนใจเมื่ออ่านจบหล่อนคืนให้เขาพี่ใบตอบเขาว่าอย่างไรดีคะก็ต้องตอบรับไมตรีเขาสิบุหลงเรากับเขาต่างมีอาชีพเช่นเดียวกันถ้าเขาขอเป็นมิตรกับเราด้วยความสุจริตใจเชิ้ตดำก็พร้อมเป็นมิตรที่ดีของเขาพี่จะให้นิวัฒน์เขียนจดหมายตอบเดี๋ยวนี้บุหลงจ๊ะพรุ่งนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากบุหลงให้เตรียมการรับรองเขาพี่จะจัดเลี้ยงน้ำชาต้อนรับนายอับดุลกาเซมและคนสนิทของเขานี่และนอกจากนี้บุหลงต้องเป็นล่ามให้พี่ด้วย บุหลงยิ้มน่ารักได้ค่ะบุหลงยินดีรับใช้พี่ใบค่ะ คำพูดสั้นๆของบุหลงเช่นนี้ทำให้ขุนโจรชื่นใจอย่างเงียบๆหล่อนเลื่อนถ้วยกาแฟและจานผลไม้ให้เขาต่อจากนั้นเสือใบก็เอื้อมหยิบกระเป๋าเอกสารเปิดออกเตรียมร่างจดหมายเพื่อให้นิวัฒน์พิมพ์เรามอบให้คนของเขารีบนำไปให้พรรคพวกอับดุลกาเซมซึ่งรอคอยคำตอบที่หน่วยรักษาการของเขา เมื่อเสือต่อเสือจะพบกันในฐานมิตรบริวารเชิ้ตดำทุกคนก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเตรียมการต้อนรับอย่างมโหฬารเสือใบสั่งงดการฝึกหัดในตอนเช้าสั่งให้นายโจรควบคุมบริวารทำการตกแต่งสถานที่เตรียมตัวต้อนรับอับดุลกาเซมในฐานที่เป็นผู้มีเกียรติยศยิ่งใหญ่แห่งค่ายเชิ้ตดำบรรดาขุนโจรทั้งหมดได้รับการฝึกอบรมในเรื่องระเบียบวินัยตลอดจนกิริยามารยาท และวันนั้นจากเช้าจนบ่ายบุหลงต้องทำงานตัวเป็นเกลียวจัดพานดอกไม้จัดเครื่องน้ำชาจัดแจกันดอกไม้ทำความสะอาดบ้านเรือนหล่อนทำโดยไม่มีความรังเกียจเลย เสือใบส่งคนของเขาและรถจี๊ปเดินทางแต่เช้าตรู่รถกลับมาค่ายตอนเที่ยงเศษพร้อมด้วยเค้กผลไม้บุหรี่กาแฟผงนมเนยของใช้อีกหลายชนิดรวมทั้งเสื้อกระโปรงใหม่เอี่ยมอีก5ชุดสแล็ก2ตัว หล่อนได้วัดตัวหล่อนเองจดลงในกระดาษโน้ตมอบให้นายโจรคนหนึ่งนำไปให้ช่างตัดเสื้อที่ยะลาหลายวันมาแล้วและช่างก็ตัดเย็บมาให้ถูกความประสงค์ของหล่อนทุกประการฝีมือและเสื้อไม่เลวจนเกินไป ราว 13:30 น.เศษเสียงแตรเดี่ยวดังกังวานลั่นค่ายเชิ้ตดำเป็นสัญญาณรวมพลบริวารเชิ้ตดำทุกคนแต่งเครื่องแบบอย่างสง่าผ่าเผยสวมหมวกดำปีกใหญ่สะพายปืนยิงเร็วประจำตัวพากันวิ่งไปเข้าแถวประจำหมวดหมู่ของตนที่หน้าเสาธงตอนหน้าค่ายเตรียมตัวต้อนรับอับดุลกาเซมนายโจรมาลายัน เวลาเดียวกันนั่นเองคุณโจรยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่กำลังหวีผมเขาแต่งกายอย่างสง่าผ่าเผยสวมกางเกงขี่ม้าสีดำท็อปบูทดำใหม่เอี่ยมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีดำคาดเข็มขัดกระสุนปืนพกพอหวีผมเสร็จเรียบร้อยเขาได้ยินเสียงแจ๋วๆดังขึ้นด้านหลังเขาเสร็จหรือยังครับพี่ใบ คุณโจรหันมาทางหล่อนก็ต้องตะลึงลานในความงามของบุหลงดวงหน้าหล่อนงามชะแลมริมฝีปากแดงเข้มด้วยลิปสติกขนตางอนดำขลับรับกับในตากลมโตเรือนผมถูกตกแต่งอย่างประณีตมีแผลดอกบางคุมไว้ผูกชายสองข้างที่ใต้คางหล่อนสวมกระโปรงสีฟ้าแก่สวมเสื้อแพรสีเหลืองความงามของหล่อนทำให้ขุนโจรจ้องมองดูบุหลงไม่วางตาหล่อนเอียงคออมยิ้มเดินเข้ามาชิดตัวเขา หนูสวยไหมครับพี่ใบเป็นครั้งแรกที่หล่อนเรียกตัวว่าหนูแสดงว่าหล่อนเป็นกันเองกับเขาเสือใบยกมือทั้งสองจับแขนหล่อนรอบถอนใจเบาๆแล้วพูดยิ้มยิ้ม จ้าหนูสวยทั้งสวยทั้งน่ารักทีเดียวพูดกับพี่หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้น่ารักขึ้นอีกเป็นกอง <laughs> บุหลงจะเป็นหนูของพี่ใบคนเดียวนะคะแล้วหล่อนก็ยกมือทั้งสองข้างจับชายกระโปรงก้มศีรษะลงคำนับเขา รำวงกับหนูสักเพลงเถอะงามแสงเดือนบุหลงหัวเราะเล็กๆแล้วยกมือทั้งสองออกลำสัพยอกขุนโจรรู้สึกเป็นสุขใจอย่างน่าประหลาดที่ได้เห็นกิริยาน่ารักน่าเอ็นดูของหล่อนเช่นนี้เขายกมือตบศีรษะหล่อนเบาๆ บุหลงทำให้พี่เพลิดเพลินสบายใจมากแต่ไม่ช้าหนูก็ต้องจากพี่ไปแล้วพี่คงคิดถึงมากทีเดียวเพราะจะไม่ได้ฟังเสียงหัวเราะแจ๋วๆรื่นหูอย่างนี้อีกแล้ว หล่อนว่าจะยากอะไรล่ะคะพี่ใบก็พาพวกเข้าเมืองฉุดเอาใครมาอีกสักคนมาเป็นน้องสาวพี่แทนหนูแค่นี้ก็คงสบายใจลืมหนูไปเท่านั้น เสือใบบอกกับตัวเองว่าเขาหลงรักบุหลงเสียแล้วแม่สาวงามมาลายูซึ่งมีมารดาเป็นไทยผู้นี้มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดสามารถทำให้เขาหลงรักหล่อนได้ทั้งๆที่เขาพยายามหักห้ามใจไม่คิดมากมายไปและคิดแต่ว่าหล่อนคือน้องสาวเขา เขาหยิบหมวกดำปีกใหญ่ขึ้นมาสวม บุหลงเอ้ยไม่มีใครหรอกหนูที่พี่จะเอ็นดูอย่างนี้ แล้วเขาก็จูงมือหล่อนพาบุหลงแม่นกคีรีบูนช่างพูดออกไปจากห้องท่ามกลางสายตาบริวารโจรซึ่งตั้งแถวอยู่ในท่าพักเสือใบพาบุหลงเดินลงมาจากเรือนของเขาตรงไปยังประตูค่ายด้านหน้า ก่อนเวลา 14 นาฬิกาเล็กน้อยเสียงแตรเดี่ยวดังขึ้นเป็นสัญญาณเตรียมตัวนายโจรมารยันกับคนสนิทของเขามาแล้วขี่ม้าขาวมาทั้งสองคนสมุนโจรเชิ้ตดำคนหนึ่งขี่ม้านำหน้าและมีหน่วยลาดตระเวนเสือใบติดตามมาอีก5ม้าพอเข้ามาถึงหน้าประตูค่ายนิวัฒน์รองประมุขเชิ้ตดำก็บอกแถวทำความเคารพอับดุลกาเซมชายกลางคนเจ้าของร่างล่ำสันกับคนสนิทของเขาที่ก้าวลงจากหลังม้าหน้าค่ายในเวลาเดียวกันนั้นเสือใบก็พานิวัฒน์และบุหลงเข้าไปต้อนรับแม่สาวงามเริ่มต้นทำหน้าที่เป็นล่ามทันทีเสือใบกับอับดุลกาเซมตั้งวันทยาหัตถ์แสดงความเคารพต่อกันและสัมผัสมือกันด้วยใบหน้าแจ่มใส ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่านด้วยอัธยาศัยไมตรีจิต ขุนโจรพูดยิ้มยิ้ม อับดุลกาเซมฟังบุหลงแปลภาษาไทยเป็นมาลายูอย่างคล่องแคล่ว แล้วเขาก็ตอบเป็นภาษาของเขา ซึ่งบุหลงแปลให้เสือใบฟัง ขอบใจมากสหายรัก ข้าพเจ้าปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นการต้อนรับเช่นนี้ ประทานโทษท่านคือใคร ข้าพเจ้าคือเสือใบ อับดุลกาเซมหน้าตื่นจ้องดูเขาด้วยความแปลกใจ เสือใบ ท่านยังไม่ตายเลยนี่ ท่านคือเสือใบจริงๆเลยนี่ บุหลงอธิบายความจริงให้เขาทราบ อับดุลกาเซมตื่นเต้นที่สุด เขายื่นมือให้เสือใบจับอีกแล้วอดชำเลืองดูบุหลงไม่ได้ เสียงอันหวานฉ่ำรอยยิ้มที่น่ารักของบุหลงถูกใจนายโจรมาลายันยิ่ง ข้าพเจ้าอับดุลกาเซมปูเราและโจรมาลายันทุกคนเป็นมิตรที่ดีของท่านและพวกเชิ้ตดำนับแต่นี้ต่อไป เสือใบยิ้มให้เขา เชิญท่านไปเรือนพักของข้าพเจ้าเถอะ ครั้นแล้วขุนโจรก็พาอับดุลกาเซมเดินผ่านแถวกองโจรเชิ้ตดำของเขาท่าทางของอับดุลกาเซมภูมิฐานเต็มไปด้วยการถือตัว ใบหน้าเขาเคร่งขรึม เขามองดูบริวารเชิ้ตดำอย่างแปลกใจ พวกเชิ้ตดำมีระเบียบวินัยไม่ผิดกองทหาร ทุกคนยืนนิ่งในท่าตรง ตั้งแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยงามตายิ่ง แต่อับดุลกาเซมกำลังสนใจกับบุหลงมากที่สุด เขาถามชื่อบุหลง แล้วซักไซ้ไล่เลียงต่อว่าหล่อนเป็นใคร บุหลงบอกชื่อหล่อนให้เขาทราบแล้วหลอกเขาว่าหล่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสือใบ ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำพาแขกผู้มีเกียรติเขาขึ้นมาบนเรือน พร้อมด้วยคนสนิทของอับดุลกาเซม เสือนิวัตและบุหลง ทุกคนนั่งลงบนเก้าอี้สำหรับรับแขก หลังจากนั้นอับดุลกาเซมก็สนทนาปราศัยกับเสือใบอย่างดีนายโจรมาลายันสวมกางเกงแบบรัสเซีย สวมท็อปบูทสีน้ำตาล สวมเสื้อเชิ้ตแพรแขนยาวสีขาว มีเสื้อกั๊กสักหลาดสีแดงปักดิน สวมทับเสื้อเชิ้ตแล้วสวมหมวกกลมตามประเพณีของเขา อับดุลกาเซมพูดเสียงดังฉาดฉานพยายามทำตัวเป็นกันเองกับเสือใบ คนของเสือใบยกเครื่องน้ำชาออกมาต้อนรับอับดุลกาเซม สองขุนโจรต่างฝ่ายต่างซักถามความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันโดยอาศัยบุหลงเป็นล่าม การรับประทานน้ำชาเป็นไปอย่างง่ายๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาอับดุลกาเซมไม่ใคร่จะเปลี่ยนสายตาจากใบหน้าของบุหลงเลย สองเสือให้คำมั่นสัญญากันว่าจะมีไมตรีต่อกันในฐานะเพื่อนสนทนาและจะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไป ด้วยมารยาทอันดี เสือใบได้บอกกับเขาว่าพรุ่งนี้เย็นเขาจะไปเยี่ยมตอบแทนอับดุลกาเซมที่ค่าย ขอให้คนมารับที่หน่วยรักษาการของเขาบ้าง จอมโจรมารยันปิติยินดีอย่างยิ่ง เพื่อนรัก ข้าพเจ้าจะต้อนรับท่านอย่างดีที่สุด แล้วท่านจะไปกับใครบ้างเสือใบ เราจะไปกัน3 คน ข้าพเจ้านิวัฒน์และบุหลง อับดุลกาเซมชำเลืองมองดูบุหลงแล้วยิ้มอย่างพอใจ ข้าพเจ้าก็จะถือโอกาสเลี้ยงอาหารเย็นแก่ท่านในวันพรุ่งนี้เลยพรรคพวกข้าพเจ้าคงตื่นเต้นดีใจมากที่ท่านให้เกียรติไปเยี่ยมตอบแทน เสือใบ ท่านจะรังเกียจไหมถ้าข้าพเจ้าจะขอชมค่ายของท่าน ขุนโจรรีบตอบ ไม่รังเกียจเลยอับดุลกาเซม ข้าพเจ้าจะเอ่ยปากชวนท่านอยู่เดี๋ยวนี้ ไปสิ ท่านจะได้ชมสภาพความเป็นไปในค่ายโดยตลอด ครั้นแล้วเสือใบก็นำทุกคนลงไปจากเรือนเขา แล้วพาอับดุลกาเซมเที่ยวชมที่พักพวกโจร โรงอาหาร โรงครัว สถานที่ต่างๆ ราวชั่วโมงเศษ ขุนโจรมาลายูก็ลากลับ เสือใบกับนิวัฒน์และบุหลงติดตามไปส่งเขาที่หน้าประตูค่ายแล้วยืนมองดูกระทั่งอับดุลกาเซมกับคนสนิทของเขาขี่ม้าลับไป